สำหรับลูกค้าที่มองหารถตู้ Toyota Commuter ไว้ใช้งานนะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ เรามีแต่ง V ให้ลูกค้า ดูทั้ง 3 คันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ มาดูคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้เป็นรถตู้เกียร์ธรรมดานะคะเบาะหนังสีครีมดำมีไฟข้างบนสวยมากนะคะ แล้วก็ไฮโซไฮโซมากสำหรับลูกค้าที่เอาไปรับทัวร์หรือไปวิ่งงานทั่วไปนะคะ
Wow.
สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้แต่ง VIP นะคะ เราฝาก 3 คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แล้วติดต่อมาที่เต้นท์28ของเราเรายังมีรับประกันเครื่องเกียร์ 5 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยค่ะ